อะไรจ๊ะ
เอาของมาถวายในโรงครัวค่ะหลวงพ่อแล้วก็
เอาของมาถวายในโรงครัวขอรับ
ด้วยเหตุผลอะไรแม่ชี
อาหาร พระอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหลวงพ่อ
แม่ชีมีเจ้ากรรมนายเวรรู้ตัวเลยเหรอ
รู้ค่ะ
แม่ชีไปทำอะไรมา
ก็ปฏิบัติอยู่ดีๆนี่แหละค่ะน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่ชาติปางก่อนนะคะหลวงพ่อ
ชาติปางก่อนเขามาตามฝันหรือว่าตามอะไร
เขาเป็นสะพายอะหลวงพ่อ
สัมผัสได้ป่ะ
สัมผัสได้
เช่นออกมาเป็นอะไรเป็นพญานาคหรือเป็นอะไร
เขาเป็นสะพายวางของทำยาทำของใส่ไม่สีเรื่อย
เป็นอะไรนะ
เขาเป็นสะพาย
อ๋อเป็นสะใภ้ทำของทำอะไรใส่แม่ชีครับ
มันใส่ของในของน้ำในกินน้ำกินอะไรแบบนี้
และ ไม่แล้วแม่ชีเนี่ยออกอาการผิดปกติป่ะ
ก็จะออกออกมา
จะออกเหมือนกันเหรอ
ออกออกมาเลยค่ะ
พวกออกมาครับ
พวกออกมาเลยเหรอ
ค่ะ
แล้ว
และบางทีก็เป็นมากก็จะไอไอจนแล้วก็ถึงกับถ่ายออกเลือดเลยค่ะหลวงพ่อ
อันนี้ย้อนไปนิดนึง ทำไมเขาถึงไม่รักแม่ชี
อาจจะเป็นเพราะว่าลูกชายรักแม่ชีมากก็ได้ค่ะเพราะตอนหลังเขาก็เขาก็เลย
เป็นอะไรนะ
ลูกชายรักแม่มากกว่าครับ
ลูกชายเป็นคนทำแม่
ลูกชายอะรักแม่มากกว่าเราเห็นว่าลูกชายรักแม่มากกว่าครับ
อ๋อ คือพูดง่าย
เรื่องไม่แค่นี้เอ
ภรรยาเขาก็
งค่ะ
ถือว่าเขา เอ่อเขาสูญเสียอำนาจความรักไป เพราะว่าตัวกลางเนี่ยคนนี้ป่ะคนไหน
ไม่ใช่ค่ะอยู่ที่บ้านนี่ใส่
อยู่ที่บ้าน
ชื่อมาแล้วนะคะลูกอนุสรณ์นะคะ
อ่าอ่าอ่า เพราะว่า ลูกชาย
อนุสรณ์
ให้ความรักกับแม่ออกหน้าออกตาเกินไป
ใช่ใช่ค่ะใช่
ภรรยาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้
ใช่ค่ะตอนหลังพ่อพ่อแม่เขามาอยู่แล้วก็เขาก็พ่อแม่เขาก็ทำของใส่แม่ชีตัวเขาก็ทำใส่ในน้ำใส่ในอาหารหลวงพ่อแต่แม่ชีก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะคะ
ตอนนั้นแม่ชีเป็นฆราวาสหรือเป็นอะไร
เป็นแม่ชีอยู่นี่เลยค่ะหลวงพ่อบวชมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แม่ชีบวชสามสิบกว่าปีแล้วเหรอ
ค่ะสามสิบห้าสามสิบสี่แล้วค่ะ
แล้วแม่ชีไปอยู่ในบ้านทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นแม่ชีป่วยอยู่ที่เชียงอยู่ที่นครสวรรค์และป่วยค่ะหลวงพ่อแล้วก็ลูกชายรับมาไว้ที่บ้านก็เลยมาอยู่ได้สี่ห้าปีแล้วค่ะหลวงพ่อ
ลูกชายเอาแม่ชีไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าเห็นว่าแม่ชีป่วย
ค่ะ ค่ะ ป่วย ค่ะเดินไม่ได้ก็กล้ามเนื้อมันอักเสบค่ะหลวงพ่อ กล้ามเนื้ออักเสบแล้วเดินไม่ได้ค่ะแล้วลูกชายเลยมาอยู่ที่บ้านแล้วลูกชายก็จะ
ลูกชายไปอยู่ไอ้นครสวรรค์เหรอ
ลูกชายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะไปรับจากนครสวรรค์มาอยู่กรุงเทพค่ะ
ไปเอาแม่ชีมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยแล้วมาอยู่กับครอบครัวเขาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ไปอยู่มาเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาเขาสูญเสียความรัก
คือ คือลูกสะใภ้นะเขาสูญเสียความรักมานานแล้วเพราะว่าลูกไม่ก็ไม่เอาเขาแต่เอาแม่
อ่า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 
แล้วแต่แม่ก็รักเขานะคะหลวงพ่อแม่ชีก็รักเขานะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าลูกสะใภ้เนี่ยอาจจะใจยังไม่กว้างขวางนักไหลใช่ไหม
ลูกชายจะทิ้งก็บอกไม่ให้ทิ้ง ดูร้ายค่ะหลวงพ่อตอนหลังนี่เขาร้ายไปเลยค่ะหลวงพ่อค่ะ
ไล่ไปเลย
ใช่ ร้ายไม่กลับเลยคือ ตอนแรกเนี่ยลูกชายจะจะทิ้งเขาแล้ว
มีผีในตัวเปล่าหรือว่า
พอลูกชายจะทิ้งเขาแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อแต่แม่ชีบอกว่าอย่าทิ้งเขาเออให้ให้ คือแต่งมาแล้วขอมาแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อก็ให้อยู่ต่อไปแต่ลูกเขาแม่ก็ไม่เอาเขาไง
อาจจะเย็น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 เขาเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
เขาเป็นคนภาคใต้เหมือนกันนะคะ
คนภาคใต้เหมือนกันครับ
ภาคใต้เหรอ
ค่ะแม่ชีอยู่นครค่ะนครศรีธรรมราชค่ะแล้วก็อยู่เออเขาอยู่นราธิวาส
อ๋อคนนครเหรอ และแม่แม่ชีเป็นคนที่ไหน
แม่ทีเป็นคนนคร
เป็นคนนคร
นครสวรรค์นครนครศรีธรรมราช
และลูก นครศรีธรรมราชลูกสะใภ้เป็น
อ๋อเออเป็นคนภาคใต้ด้วยกัน
นราธิวาส
นราธิวาส
นราธิวาสเขานราธิวาสอ๋อ อ่าแม่ชีก็เลยมั่นใจว่าเขาคงจะทำของใส่แม่ชี
คือไม่ไม่มั่นใจหลวงพ่อคือรู้เลยเลยค่ะหลวงพ่อรู้เลยเลยค่ะ
รู้หมดเลย
รู้เลย
รู้เลยค่ะคือตอนแม่เขาทำก็รู้เลยเขาทำจนพ่อเขาบอกว่าแม่ชีถ้าจะบวชนานทำยังไงก็ไม่รู้หนาวรู้ร้อนคือเขาทำอะไรแม่ชีเนี่ยไล่ๆแม่ชีก็ไม่สนใจ
ไม่ได้เลยหมดเออเออ
ก็เราจะไปพระนิพพานหลวงพ่อเราจะไปสนใจเขาทำไมใช่ไหมเราไม่สนใจเขาไงเขาเลยว่าทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไม่รู้เหนือรู้ใต้หรือว่าบวชนาน
เหรอ
เขาว่าแม่ชีก็
แสดงว่าแม่ชีมีบุญบารมีใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
เราจะไปพระนิพพานหลวงพ่อจะไปยุ่งกับเขาทำไมใช่ไหมเขาทำก็เรื่องของเขาอะแต่เขายังทำไม่หยุดที่สำคัญเขายังทำหลวงพ่อที่ก็แปลกใจมันเกิดอะไรขึ้น
อ่าอ่าแสดงว่าแม่ชีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีแม่ชีคุ้มครองอยู่
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าแล้วนะเวลาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำอะไรแม่ชีได้แล้วใช่ไหม
มันมันก็น่าเสียดายว่าอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็
แต่ความรู้สึก
แม่ชีเอ๋ย แม่ชีปฏิบัติธรรมแม่ชีย่อมรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างเป็นกรรมใช่ไหม
เจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้ายังห้าม พระเทวทัตไม่ได้เลยทั้งนั้นเป็นพี่น้องกันด้วย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่ป่ะ เป็นลูกผู้พี่ลูกผู้น้อง บอกเทวทัตเธออย่าเป็นคนเลวเลย เธออย่ามาทำร้าย พระพุทธเจ้าเลยเธออย่าเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้เลย เทวทัตอ่ะเขาไม่ฟังด้วยเพราะว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อน อันนี้แม่ชีจะทำไงก็ต้องทำใจว่า ในเมื่อเราอ่ะ ก็ดูแลแล้วก็ควบคุมตัวเองดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิด ก็ต้องเป็นธรรมะ อดีตชาตินู้นชาติไหนชาติแล้วแล้วมาแม่ชีอาจจะไปทำเข้ามาก็ได้
เจ้าค่ะ
แม่ชีก็ต้องว่าอาชาตินี้ฉันใช้กรรมไปนิดหน่อยแล้วกันแต่ฉันจะไม่ทุกข์หากว่าฉัน ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ บุญกุศลที่ฉันได้บวช เข้าใจไหมแม่ชี
เจ้าค่ะ
บางอย่างก็แก้เขาไม่ได้หรอกอย่างเทวทัตเนี่ย พระเจ้าก็อยากจะแก้นะแต่สุดท้ายพระเจ้าก็บอกว่า อานนท์เทวทัตน่ะเขาระลึกถึงเรา เขาอยากจะมาเจอเราเขาอยากจะมาลักษณะเหมือนขอขมาเรา แต่กรรมที่เขาทำไว้นั่นน่ะ จะทำให้เขาเนี่ย ถูกแผ่นดินสูบลงไป และในที่สุดเทวทัตก็อยากมาหาพระเจ้า แล้วก็พยายามที่จะเดินพยายามที่จะเหยียบพื้นดินพอเหยียบพื้นดินปั๊บแผ่นดินก็แยกแม่ธรณีก็สูบลงไปปิดปึ๊บเทวทัตก็ลงไปอยู่ในนรกอเวจีเลย แม่ชีก็ต้อง <laughs> ยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวาง แม่ชีอยากจะ จัดระเบียบโลกเหรอ
ไม่มีอะไรหลวงพ่อหรอกค่ะหลวงพ่อคือถ้าหลวงพ่อถามก็เล่าให้ฟังแต่ว่าทำความรู้สึกเองไม่มีอะไรค่ะทนได้ถ้าหากว่ากรรมมันยังยังอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ก็อยู่ไปถ้าถ้าหากว่าบุญกรรมเราจะไปที่อื่นเราก็ไปค่ะหลวงพ่อแต่ก็เป็นห่วงลูกชายค่ะหลวงพ่อก็ลูกชายโดนหนักกว่าแม่ชีอีกเพราะลูกชายอยู่ใต้เขาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไงค่ะหลวงพ่อก็เลยเป็นห่วงเขาไง
ไม่ เธอไม่ต้องกลัว ลูกชายเขามีบุญยังไงก็ใครก็ทำเขาไม่ได้
สาธุสาธุสาธุ
เข้าใจป่ะถ้าเขาเนี่ยมีความยุติธรรม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ เจ้าค่ะ
รักพ่อรักแม่กตัญญู อาจจะยิ่งกว่ายิ่งกว่าอะไรว่าวัตถุมงคลอีก
สาธุ
ความดีจะคุ้มครองเขา
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ค่ะหลวงพ่อสาธุเจ้าค่ะ
เข้าใจไหม แม่ชีก็เมตตาอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
ว่า ขอให้หมดเวรหมดกรรมกัน
เจ้าค่ะ
ใช่ป่ะ ก็ เรา ต้องโปรดสัตว์ เข้าใจป่ะ ทั้งคนนอกคนใน ทั้งลูกเต้าทั้งคนอื่นแม้แต่พระเจ้ายังโปรดศัตรูด้วยเพราะว่าถือว่าศัตรูเขาทำผิดเพราะอะไรรู้ป่ะ
เขาก็ไม่รู้
เพราะว่าเขาถูกกิเลสครอบงำ
จะชอบนะเจ้าค่ะถูกต้องค่ะ
อ่ะใช่ป่ะ อ่าเพราะคนเนี่ยนะถ้ามันปกตินะมันไม่มันไม่ด่าใครหรอก
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ไม่ด่าทำไม แต่เพราะคนมันถูกกิเลสครอบงำมารปีศาจครอบงำปั๊บ มันก็เลยต้องทำความผิดทำบาปไง
หลวงพ่อเขาต้องทำอะไรลูกชายไม่ได้นะหลวงพ่อลูกชายมีบุญนะคะหลวงพ่อเนาะ
อะไรนะ
ก็คงทำอะไรลูกชายไม่ได้เพราะลูกชายมีบุญมากนะคะหลวงพ่อ
เพราะเขาทุกคนจะมีบุญเนี่ยบางคนที่นะ ไปอยู่ในที่ที่เขามีแต่ปัญหาแต่คนคนนี้มีบุญเนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหา เข้าใจป่ะ
ทุกทีก็เป็นห่วงเขานะคะเป็นห่วงลูกชายคนเดียวเลย
ถ้าเขายังมีความซื่อสัตย์มั่นคง แล้วก็กตัญญูต่อแม่ชี นั่นก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของขลัง ที่จะคุ้มครองเขา แม่ชีก็บอกว่าให้ ให้ตั้งอยู่บนความถูกต้องยุติธรรมบอกลูกชายว่า ให้ตั้งสติให้ดีทำอะไรให้คิดถึงความถูกต้องยุติธรรม
เออ ทุกทีไหว้พระเดินจงกรมแผ่เมตตาเสร็จถ้าเจอเขาก็จะกอดเขาแล้วบอกว่าลูกโมทนาบุญกับแม่ทุกประการนะขอให้ปลอดภัยค่ะจะบอกเขาอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ยินดีไม่ใช่เหรอ
โอถะครับเขาก็บอกครับ
เออก็ลูกเธอเป็นคนดีไง เขาไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจก็แสดงว่าเขาเป็นคนดีแต่ในบางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่สามารถ แก้ไขปัญหาได้แล้วเพราะเขาตัดสินใจ ไปใช้ชีวิตกับใครแล้วมันจะ มันจะแบบว่า ทิ้งเหมือนกับทิ้งรองเท้าไม่ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อหาผู้หญิงให้แม่ชีเลือกทุกคนลูกชายรักแม่ชีมากแต่มือที่ผู้หญิงต้องให้แม่ชีเลือกก่อนแม่ชีก็ไม่เลือกไปเลือกกับผู้หญิงคนนี้ค่ะหลวงพ่อ
อ่าไม่เป็นไรคราวนี้เราก็ต้องบอกกับ ลูกเราว่าบางทีเนี่ยนะ การแสดงออกนี่นะที่จริงใจแต่บางทีมันก็เป็นเหมือนเอามีดไปทิ่มแทงคนที่เขาเห็น ก็ให้ลดระดับลงบ้างใช้ปัญญาด้วย คือลูกเราอาจจะเป็นคนดีไงแต่ว่าบางทีต้องรู้ว่าคนที่อยู่รอบข้างเนี่ย เขามีภูมิธรรมขนาดไหน
โอ้ย
ถ้าคนไม่มีภูมิธรรมใช่ไหม เนี่ยอย่าว่าแต่ใครเลยวะ ถ้าเธอเคยเลี้ยงหมา ใช่ป่ะ แล้วอยู่ๆไอ้หมาตัวโปรดที่เธอไปจับมันหรือไอ้หมาหมาตัวอื่นมาอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้หมาตัวโปรดเขาอยาก เขาจะฮือฮือฮ่าฮ่าเลยป่ะ
ใช่ห่วง
เขาห่วงเจ้านายไงขนาดสุนัข
โอ้หลวงพ่อก็แม่ลูกป่ายันมาอยู่ด้วยกันก็ตั้ง แม่ชีก็ย่างเข้าเจ็ดสิบแล้วถึงได้มาอยู่กับลูกมันก็ความที่อยู่กับลูกก็ใกล้ชิดกันมั่งคุยกันมั่งเล่นกันมั่งเขาดูไม่ได้ทุกอย่างเลย
แม่ชีเอ๋ย บางทีคนอายุมากๆแล้วก็โตแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจธรรมะนะ บางคนเขาก็ยิ่งหนักไปเพราะว่าเขามีความคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนควบคุมครอบครอง ดูแลทุกคนในในคนที่เกี่ยวข้องกับเขา เพราะฉะนั้น เมื่อเขามีอุปนิสัยแบบนี้แล้วแม่ชีก็ต้องทำใจแหละ เอาเป็นว่าแม่ชีไม่ต้องห่วงลูกหรอก
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
บอกให้เขาทำสองอย่างนี้นะ
ถาม
ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ ให้ ตั้งอยู่ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ระลึกถึงพ่อแม่ไว้ แล้วก็ตั้งทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความถูกต้องยุติธรรม
หลวงพ่อคะเขาไม่ไหว้พระก็ไม่สวดมนต์เขาบอกเขาเป็นคนดีแล้วค่ะ เขาเป็นคนดีเปี้ยเลยศีลห้าเขาก็ไม่ด่างไม่พ้อยเขาไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์ก็ดีแล้วค่ะหลวงพ่อคะบอกเขาไม่ได้เรื่องนี้เลย
เขาพูดใช่ไหม เขาพูดใช่ไหมลูกเธอป่ะหรือใครแฟนลูกเธอ
เขาเขาเป็นลักษณะบอกให้รู้ว่าเขาเป็นคนดีแล้วเป็นคนดีเอี่ยมค่ะ
คนไม่มีหนี้นะ ฟังให้ดีนะแม่ชี บอกเขาว่า คนไม่มีหนี้ธนาคารนะ ก็เป็นคนดีตรงที่ว่าธนาคารไม่สามารถมาฟ้องมายึดได้ แล้วก็ไม่ต้องหลบหนี้ใครหลบหน้าใคร แต่คนดีที่ไม่มีเงินฝากธนาคารก็ไม่มีโอกาสจะไปซื้อของกิน ไม่มีโอกาสที่จะใช้จับจ่ายใช้สอย ไม่มีโอกาสที่จะหาความสุขใส่ตัวเพราะคนดีที่ไม่ได้สะสม
คือตอนที่เขายังไม่แต่งงานเขาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยหลวงพ่อแล้วก็สร้างหลวงพ่ออุปคุตแล้วก็ทำบุญมากมายก่อนจะแต่งงานพอแต่งงานแล้วก็เปลี่ยนเลยค่ะหลวงพ่อคะเปลี่ยนเลย
ลูกเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็อาจจะต้องเกรงใจภรรยาแต่ตอนนี้คือความไม่ยุติธรรมสำหรับตัวเขา ซึ่งมันจะไปห้ามเขาได้ยังไง
ค่ะหลวงพ่อคะลูกชีก็ทำได้อย่างเดียวว่าลูกโมทนาบุญกับแม่ทุกประการนะคะแต่ขอให้ลูกปลอดภัยแล้วก็ครับก็ได้แค่นี้ค่ะหลวงพ่อค่ะได้แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ก็แค่นี้เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขามีบุญเขาก็จะซึ้งซึ้งเองเข้าใจป่ะ แม่ชีต้องตัดทุกคนออกไปจากโลกใบนี้
จ้ะค่ะค่ะ
ลูกเต้าไม่เอานั้นแหละ แม่ชีไปยุ่งวุ่นวายเลย
หลวงพ่อพยายามค่ะยังคือแต่ลูกคนนี้คนอีกคนโตไม่มีปัญหาเลย
ไม่ไม่ไม่ตัดทุกคนพระพุทธเจ้ายังตัดเมียเลย
แต่คนโตค่ะ
ยะโสภราพิมพาตัดลาหุนตัด ไม่เอาไม่ใช่เกียรตินะแต่เมื่อเราเดินสายธรรมแล้วเนี่ย มันจะไม่มีโซ่ไม่มีห่วงอะไรติดตัวทั้งสิ้น ไม่ใช่เราตัดเพราะเราเกลียดนะแต่เราตัดเพราะว่าทุกคนโตแล้วทุกคนดูแลตัวเองได้แล้วทุกคนต้องบริหารจัดการตัวเองไม่ใช่เราจะไปควบคุมให้เขาอยู่ใต้อำนาจเรา เอาไม่รู้
พ่อค่ะคือลูกศิษย์ยังตัดเขาไม่ได้ใช่ไหมสรุปแล้ว
อะไรนะ
คือลูกศิษย์ยังตัดเขาไม่ไม่ขาดใช่ไหมคะหลวงพ่อ
แม่ชีไม่ตัดเขาเอง
อ๋อคือถ้าตัดก็ขาดเลยใช่ไหมคะ
ขาดเดี๋ยวอยากจะไปนิพพานหรือเปล่า
ไปค่ะ
ไปนิพพานต้องปล่อยเขาไว้เลย ออกจากใจว่าโอเคตัวใครตัวมันไม่โกรธไม่เกลียดกันไม่ครอบครองไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ไปควบคุมดูแลต่างคนต่างดูแลตัวเอง
ค่ะแล้วหลวงพ่อที่ที่เอ่อที่ แม่ชีบอกเขาว่าให้เขาโมทนาบุญแล้วก็ขอให้ปลอดภัยที่บอกได้ไหมคะหลวงพ่อ
ยุติได้แล้ว
ยุติได้แล้ว
พอเขาโตแล้วพูดคำเดียวก็รู้เรื่องแล้ว เขาไม่คนโง่นี่ ถ้าเขาระลึกถึงคำสอนของแม่แม่พูดครั้งเดียวก็จบแล้วไง ไม่ต้องเตือนเหมือนกับตอนที่เป็นเด็กน้อยตื่นนะกินข้าวนะ อาบน้ำหรือยัง
ค่ะหลวงพ่อค่ะ
แล้วทำการบ้านหรือยังพอแล้วเขาโตแล้วเราก็ต้องยุติตัวใครตัวมัน
เจ้าค่ะ
ไปบอกเขาเลยต่อไปนี้แม่จะไม่ยุ่งแล้วปรารถนาดีแล้วก็จะเขาเรียกอะไรจะ เอ่อเหมือนกับ ส่งพลังบุญให้แต่เธอจะต้องการหรือไม่ต้องการก็แล้วแต่เธอแล้วแม่จะไม่ยุ่งกับใครแล้วแม่จะ เข้าสู่พระนิพพานแล้ว เข้าใจเปล่า
ค่ะพยายาม
ตัดตัดจริงนะไม่ใช่ตัดเล่นนะ
เจ้าค่ะ
บอกไม่โกรธไม่เกลียด ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ารำคาญเลยเลยแต่ความเป็นจริงเราก็ต้องแยกกันอยู่แล้วไม่แยกเป็นก็แยกตายไม่แยก เขาเรียกอะไรไม่แยกช้าก็แยกเร็วจากเป็นจากตายจากช้าจากเร็วจากช้าจากร้ายจากดีจากใกล้จากไกลจากทั้งที่รักและก็จากทั้งที่ชังก็ต้องจากกันอยู่แล้วแม่ชี
เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะ
เราก็ถอนใจออกมาเลยตัวใครตัวมัน มันดูเหมือนคนโหดแต่ไม่โหดนะเพราะเราจะไปพระนิพพานไม่บวชตั้งนานเนี่ย แล้วไม่รู้เรื่องกับพระนิพพานเขาไปไหน
รู้รู้ค่ะรู้ค่ะหลวงพ่อรู้ค่ะ
รู้ต้องทำสิ
ค่ะ
รู้แล้วไม่ทำนี่มีโทษมากกว่าไม่รู้
รู้มีมีสงสารเขาอยู่คนเดียวนี่ค่ะหลวงพ่ออย่างอื่นไม่มีในชีวิตเลยมีเขาคนเดียวค่ะหลวงพ่อค่ะ
ไม่เอาแหละเขาก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอกเดี๋ยวบุญเขาก็พัฒนาเขาเอง
เราไม่เอาค่ะ เจ้าค่ะตกลงค่ะตามนี้
แม่ชีต้องถือว่าทุกคนบนโลกใบนี้อ่ะก็คือคนที่เรามีความปรารถนาดีเท่ากันหมด
เจ้าค่ะ
เราจะไปยกเว้น แล้วเราจะไปห่วงในนักหนา <laughs> เข้าใจยัง
เจ้าค่ะเข้าใจค่ะหลวงพ่อ
ตามนี้นะตัดตัดจริงนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าบายบายไปได้